สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสมาชิกใหม่สมาชิกเก่านะคะ สวัสดีสมาชิกช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ แนวทางหวยเนาะแนวทางหวยเราก็มีทั้งแนวทางหวยไทยหวยหวยลาวพัฒนาหวยฮานอยแล้วก็แนวทางหวยอื่นๆนะคะ แต่ว่าเป็นแนวทางรวมๆนะคะ เล่นทั้งวัน แค่นี้ก็ ลายตาแล้วค่ะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้แอดก็มาในแนวทางหวยลาวพัฒนาถือว่าสูตรนี้เดินดีมากค่ะ เดินยาวมาถือว่าสิบ สิบงวดสิบงวดได้มั้งนะคะ ทั้งตัววิ่งตัวเจาะตัวรูดนะคะ ถือว่าเข้า <coughs> ให้ขึ้นมานี่ก็ดีแล้วนะ หมาน้อยมันหิวข้าวหรือเปล่าคะ ป้านก็หิวแต่เช้าเดี๋ยวตีสี่ตีห้า อย่าขาดเกือบไปนะ เละหมดแล้วหลังบ้านมึงอะ เอา รอฝนหายค่อยล้างหลังบ้าน พากันลงมาเลย จะจะกัดรองเท้า มาหน่อยตัวห่านี่ขออภัยด้วยค่ะ มานมาตะกุยประตู มันหิวเขาบ่จัก เด่นนะคะ เด่นงวดนี้แอดให้ไปสอง สาม สี่นะคะสอง สาม สี่วิ่งรูดให้ไปที่สอง สามนะคะใครชอบสาม สี่ก็ไปสาม สี่ใครชอบสอง สามก็ไปสอง สามนะคะใครชอบสอง สี่ก็ไปสอง สี่นะคะตัวเด่นของเรานี่เข้า เข้าตัวข้ามฟากมา สาม สี่งวดติดแล้วนะคะตัวข้ามฟากก็อย่างเช่นสอง สี่อย่างเงี้ยค่ะ สอง สี่นะคะตำแหน่งหนึ่งไม่มา มาดูตัวเจาะนะคะตัวเจาะแอดให้ไปที่สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้านะคะสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เก้านะคะ เลขทูปก็สาม เจ็ด แปดค่ะเหลือสาม แปดเนาะยังไม่มาเหลือสาม แปดยังไม่มาแอดกลัวตัวประกบมัน ตัวประกบมันเป็นเจ็ด แปด เก้าค่ะ หก เจ็ด แปดเออหก เจ็ด แปด หก เจ็ด แปด สอง สาม สี่ถ้าเป็นหก เจ็ด แปดมาประกบมันจะเป็นสอง หก สอง เจ็ด สอง แปด สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดมันจะมีสาม แปดด้วยนะคะมันจะมีสาม แปดด้วย ในตารางนะคะในตารางมีสาม หก สี่ สาม หก เก้า สี่ ห้า หนึ่ง แปดนะคะสาม หก เก้า สี่ ห้า หนึ่ง แปด ตารางของเรางวดก่อนก็เข้าสามตัวไปนะคะ เข้าสามตัวไปตาราง สามห้าหก สามห้าสี่ สาม สามหก สามสามสี่ สามเอ้ย หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าสี่ หนึ่งสามหก หนึ่งสามสี่ นะคะ ถ้าตัดเล่นในตารางจะเป็น สามสี่ สามหก ห้าสี่ ห้าหก สามสามหนึ่งสาม นะคะ สามห้าหนึ่งห้า ตัวข้ามฟากจะเป็น สามสี่หนึ่งสี่ สามหกหนึ่งหก นะคะ ในตารางอันนี้ก็ตามใจฉันนะคะ แอดก็จับให้นะ โอ้แปดสองห้าก็สวยดิ แต่ว่างวดนี้เลขมาต่ำจังเลย สองสามสี่ เฮาสิถืออยู่บ่ล่ะ สองสามสี่นะคะ งวดนี้ถือว่ามาต่ำเลยนะคะ กระโดดจากงวดที่ผ่านมาเป็นแปดเก้าศูนย์เนาะ เป็นสองสามสี่ เอ้า แอดกลัวตัวประกบมันเป็นหกเจ็ดแปดค่ะ หกเจ็ดแปดเนาะ แอดก็มักทั้งหกเจ็ดแปดอยู่แล้ว แต่ว่าสูตร สูตรที่ทำทุกครั้งมันให้มาแบบนี้นะคะ แอดก็เลือกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ เอาวิ่งลูดกับตัวเจาะก็ขอให้ผ่านไปอีกรอบนะคะ ผ่านไปด้วยดี แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เอามาดู มาดูตัวอื่น โอ้ตาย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  ยาก สูตรไหนเหรอ มาดูเลขดับกันนะคะ เลขดับ ว่าใครเด้อเหมือน เอามาดูสูตรอันนี้ก่อนนะคะ โอ้ย โอ้ย <laughs> เป็นตลอดพลพี่น้อง เอา เอาอย่างนี้แล้วนะ ดูอย่างนี้แล้วนะคะ มาดูสูตรเดิมหนึ่งนะคะ สูตรเดิมหนึ่งงวดนี้ให้ไปที่แปดเจ็ดนะคะ ตัวเจาะ แปดสอง แปดห้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า แปดสอง แปดห้า สองห้า นะคะ ตัวข้ามฟากจะเป็น สี่เจ็ดนะคะ เอ้ย ตัวสูตรเดิมสองนะคะ จะเป็น สี่เจ็ด สี่สอง สี่ห้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า สี่เจ็ด นะคะ นี่ก็เดินดีมา ชนกันที่เจ็ดนะคะ งวดนี้เห็นบอข่อยว่ามันถือบ่เป็น ตัวประกบบ่หกเจ็ดแปดแล้วไหม มันจะไม่ใช่สองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดสามแปดแทนบ่เนาะ เอาละ วัดดวงกันเฮา เลขร้อยตัวเจาะเข้าแค่นี้ก็เก่งแล้วเนาะ เอามาดูเลขดับค่ะ ขออภัยนะคะ ดูวุ่นวายหน่อย มันมันสีลมนะแม่ แอดเอาพิงฝาผนังไว้ ดูวุ่นวายหน่อยนะคะ ยี่สิบสี่นะคะ วันที่ยี่สิบสี่ดับให้ไปที่ดับหกนะคะ ถือว่าดับหกติดกันสามงวดติดเลยดินี่ เอาเอาไปพิจารณาดูนะคะ เลขดับดับทุกตำแหน่งนะคะ ก็ดับอยู่มาสามงวดแล้วนะคะ ดับอยู่มาสามงวดนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับหกนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ดับหก จะดับอยู่ไหมนะคะ ใครที่ชอบเลขดับก็ไปพิจารณาดูส่วนตัวแอดหวยลาวไม่มีอะไรแน่นอนนะคะลาวพัฒนาอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ไอ้งวดนี้ข่อยคือมักเบิ่นเถอะวะ เจ็ดเจ็ด แปดแปด มีไผมักเบิ่นคือหอยบ่แอดแล้วมักแต่หวยเบิ่นซื้อง่าย อ้าวมาดูสูตรหลักอีกรอบอ่ะ ในตารางเราถือว่า เดินยาวมาเลยนะคะ ในตารางเรานี่เดินยาวมาหลายงวดติดมากนะคะสามตัวนะคะแอดก็จำไม่ได้แล้วเนาะ ในตารางนะคะงวดนี้ก็ขอให้แตกสามตัวอีกนะคะ ในตารางเนาะใครจับเก่งก็จับเอานะคะแต่แอดกลัวหนึ่งมันกลับหัวเป็นเจ็ดค่ะแอดกลัวเจ็ดแต่ถ้าจะเอาเจ็ดมาเพิ่มมันก็จะหลายตัวไปนะคะ ถ้าจะเอาเจ็ดมาเพิ่มมันก็จะหลายตัวไปชัดนะคะ เอ้าไม่ชัดก็รอสักพักเด้อทุกคน เลขทูบก็งวดแรกก็ให้สามเจ็ดนะคะงวดที่สองให้เจ็ดแปดน้องงวดที่ผ่านมาก็เหลือ ก็เหลือสามสามเจ็ดเจ็ด แปดแปดแล้วก็สามแปดทุกคนบอกหาแต่เลขเบิ่น เอาคอยมากเลย ในตารางก็ลองหาจับดูค่ะหาลองจับเอานะคะเพราะว่าตารางก็แตกสามตัวมาสามสี่งวดติดแล้วนะคะสามตัวหกตัวอะไรนี่แหละ แอดจำบ่ได้จักถือยังเนี่ย ตารางถือว่าปังอยู่นะคะช่วงนี้นะคะงวดนี้ก็ขอให้เข้าอีกนะคะแต่แอดกลัวหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นเลยห้าเจ็ดแปดบ่โอ้ยสามเจ็ดแปดนี่แหละมันว่อนสิออกอยู่ สามเจ็ดแปดสามโอ้ ที่ดอกจันหนึ่งไว้เพราะว่ากลัว กลัวหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะกลัวหนึ่งเป็นเจ็ดกลัวหนึ่งแปลงร่างนะคะนี่ว่าแต่แอดชอบสองหกสองเจ็ดสองแปดนะสามหกสามเจ็ดสามแปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปด โอ้ข่อยคือมักไปทางนั้นเนาะบัด ตัวชอบกับสูตรนะคะสูตรชอบเข้านะคะตัวชอบไม่ค่อยเข้านะคะ หิวเลย เอาเอาไปพิจารณากันดูนะคะแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะใครชอบในตารางก็ลองตัดเล่นเหมือนแอดดู มีพี่น้องมาเด้ พี่น้องก็จะเป็นสามสี่สี่ห้าเนาะนี่ ในตารางก็มีสามสี่นะคะมี สี่ห้ามาอีกมาห้าหกโอ้ตารางมีพี่น้องสามคู่เลยค่ะในตาราง ตารางมีเลขพี่น้องสามคู่เลยนะคะ เห็นชัดบ่ เอาเห็นชัดนะคะสามตัวของแอด สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ